ทุกคน ดูไก่ย่างวิเชียรครับดู โอ้หนังฉ่ำฉ่ำมากหมดแล้วเมนูโคตรถูกเลยครับเนี่ยเริ่มต้นสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
มากินข้าวนำกันจ้านโรพาไปกินแถวสามแยกสันติธรรมเชียงใหม่ครับได้ข่าวว่าแถวนี้ของกินเยอะมากต้องมาเจอกับป้ายนี้ครับเด่นแต่ไกลเลยกับไก่ย่างวิเชียรบุรีครับร้านส้มตำโรงปลาแดกต้องไปลองกันหน่อยปะร้านเขาเป็นร้านห้องแอร์ด้วยนะครับมากลางวันไม่ต้องกลัวร้อนเลยประเดิมกับเมนูออเดิร์ฟที่กินครั้งแรกในชีวิตครับกับกบทอดกระเทียมครับน่องอวบๆแบบนี้
วันนี้ ก็ ก็ต้อง ขอ feel เนื้อไก่ปะ
ตามด้วยเมนูไก่ย่างวิเชียรครับที่ย่างกันสดใหม่ไก่เนื้อแน่นหนังกรอบคือถูกต้องที่สุดครับจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านคืออร่อยเลยแซ่บเอ็นแก้วก็ไม่อยากให้พลาดครับกินปุ๊บตาสว่างปั๊บรสชาติจัดจ้านถึงใจแล้วเมนูนี้ขอยกให้เป็นโนหนึ่งกับปูม้าตกครกแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วครับผมเขาให้ปูม้าจุกๆแบบนี้ครับไม่ห่วงเลยแล้วปูม้าคือสดใหม่มากๆใครเป็นสายปลาร้าครับขอแนะนำตำหลวงพระบางที่แซ่บนัวตามแบบฉบับมากๆแล้วคนคักสะใจสุดๆแล้วที่ร้านเขามีเมนูเยอะมากนะครับแล้วราคาดีด้วยแต่ขอแนะนำครับเมนูซอยจุเสือโคร่งมะนาวไส้ทอดตำมะม่วงมีโรงปลาแดกครับอ๋อแล้วที่ร้านเขามีโปรเก๊กฮวยสองขวดเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทด้วยเด้อร้านส้มตำโรงปลาแดกสาขาสันติธรรมเขาเปิดทุกวันนะครับเวลาตามนี้เลยนี่อย่าลืมกด
ต้ม ส่วน ผัด อ๋อ ร้าน ตอน
save แล้วไปกินข้าวนำกันจ้า